สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคย สำหรับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ บ้านดาวนําโชคนะคะวันนี้อาจารย์ณัฐพลิกชะตา มาพบกับท่านผู้ชมจะมาคุยเรื่อง ราศีอะไรจะเฮงราศีไหนลัคนาราศีไหนจะรวยจะจับเงินล้านนะคะจะจับเงินก้อนใหญ่ในงวดวันที่1ตุลา 2563นะคะ ก่อนที่จะพบกันขอแนะนำตัวก่อนสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาบังเอิญมาเจอนะคะ อาจารย์ณัฐพลิกชะตาเคยสอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเคยสอนอยู่ที่สถาบันโหราศาสตร์ไทยสากลเคยสอนอยู่ที่ชมรมสุวรรณคมคำณปัจจุบัน เริ่มคอร์สใหม่ที่ณเดือนตุลาคมนี้นะคะในวิชาทักษะมหายุคแล้วก็โหราศาสตร์ไทย ที่ชมรมโหราโพธิญาณเพชรเกษม77นะคะ หากใครสนใจก็ติดต่อมาที่นะคะ ID Line นะคะ 095 469 1499 063 6 649 6566 นะคะ นี่คือเบอร์ติดต่อของอาจารย์ณัฐพลิกชะตานะคะก่อนที่จะเข้าเรื่องว่าใครจะจับเงินล้านนะคะใครจะจับเงินก้อนโตขอวกมาที่ การพลิกชะตาใครที่เฉียดฉิวใครที่เหมือนจะได้ก็ไม่ได้เหมือนใครที่บอกว่า หมอทักทายบอกว่า ดวงจะดีแล้วนะจะรวยนะจะถูกจะได้เงินเยอะจะได้เงินก้อนโตนะคะเป็นเพราะเหตุอันใด เนี่ยค่ะคนเราดวงชะตาเกิดมาไม่เหมือนกันดวงดาวแต่ละดวงแต่ละองค์เวลาเกิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ที่เห็นในลัคนาราศีที่เป็นวงอยู่เนี้ยจะมีทั้งหมด12ราศีนะคะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงจะแก้แบบไหนบางคนดวงดาวที่เกิดมาเกิดในฤกษ์ที่ไม่ดีเลย เกิดในที่ ฤกษ์ที่ ต่ำต้อยจังเลยอยากให้มีดวงให้มีชีวิตที่ดีขึ้นจะต้องทำยังไงนะคะ อย่างเนี้ยนะคะรูปร่างที่เห็นนี้คือ ดวงพิชัยสงคราม หมายถึงการพลิกชะตาของคนนะคะเนี่ยจะเป็นแผ่นแบบเนี้ยนะคะรูปร่างก่อนจะลงเราจะทำแบบไหนทำอย่างไรนะคะอันดับแรกนะคะ จะมีครูบาอาจารย์นะคะที่ปลุกเสกและเขียนอักขระยันต์ตัวนี้ค่ะ เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นบล็อกออกมาแบบนี้นะคะเขียนด้วยลายมือนะคะเขียนด้วยมือไม่ใช่ไปปริ้นออกจาก จากคอมแล้วก็ มาลงเอาไปเขียนบล็อกไม่ใช่นะคะอันนี้เขียนจากมือครูบาอาจารย์ที่ท่าน เก่งในเรื่องอักขระยันต์ นะคะท่านก็จะ ลงด้วยมือจานด้วยมือนะคะแล้วก็เขียนมาเป็นบล็อกอย่างนี้แล้วก็นำปลุกเสกนำไปปลุกเสกพอปลุกเสกเสร็จนะคะ ก็จะ ทำเป็นบล็อกนะคะบล็อกแบบนี้นะคะแล้วก็ ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะแล้วก็คำนวณด้วย ใช้ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็ชื่อนามสกุลของท่านนะคะ แล้วก็ดาวทั้ง10องค์มาคำนวณ ดวงใดดาวองค์ใดดวงใดที่ตกต่ำนะ ก็จะ ยกขึ้น ให้สูงส่งขึ้นในระดับเดียวกันนี่คือการพลิกชีวิตนะคะการเปลี่ยนชีวิต เหมือนใครที่ อยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนยศ หรือใครจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะมีธุรกิจที่ร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะมีลูกน้องบริวาร พูดอะไรเขาก็ฟังพูดอะไรเขาก็ ทำปฏิบัติตามนะคะไม่คดไม่โกงไม่หลอกไม่ลวงนะคะ ก็คือต้องใช้ตัวนี้ค่ะใช้วันเดือนปีเกิดของเรานะคะ มาลงเป็นแผ่นนะคะลงแผ่นคำนวณเสร็จลงแผ่นนี้แล้วก็ไปปลุกเสกเสร็จก็ถึงมาเป็นกรอบแบบนี้ค่ะอย่างนี้นะคะ ผู้ที่สำเร็จก็รายงานอาจารย์เข้ามาหลายคนนะคะที่แจ้งข่าวมานะเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือดวงพี่คำว่าดวงพี่ชัยสงครามนะคะ ใครสนใจ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ของอาจารย์ณัฐพลิกชะตานะคะ เบอร์โทรศัพท์ 063-649-6566 Line ID Line 095-469-1499 นะคะนี่คือ หลักในการ เสริมดวงหนุนดวงแก้เคล็ดนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือการแนะนำนะต่อไปจะพูดถึงลัคนาทั้ง12ลัคนาราศีว่า งวดวันที่1ใครจะ เฮงใครจะปังนะคะ ถ้าเรียงไปนะคะ ให้เรียงเลยดีกว่านะจะยังไม่ได้จัดอันดับนะคะเดี๋ยวจะจัดอันดับทีหลังนะคะ ในวันที่1ตุลานี้นะคะวันที่1ตุลาคนเริ่มต้นที่ลัคนาราศีเมษดาวเราเป็นเกษตรถอยหลังอยู่นะคะตอนนี้นะคะนะถึงวันนั้นก็จะกลับมาเดินดีนะเป็นเกษตรหมายถึงความมั่นคงนะคะ จะมี ก็ให้ระวังนะคะไม่ควรจะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภต้องปฏิบัติต้องทำบุญนะคะต้องทำบุญให้เยอะๆนะคะทำบุญทางไกลที่วัดที่วาสถานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเดินทางนะคะ ส่วนโชคลาภเราต้องหาจาก หุ้นส่วน นะหุ้นส่วนก็หมายถึงว่าเพศตรงข้าม หรือ ญาติพี่น้องของเรานะคะ นะถ้าอยากจะมีโชคมีลาภนะคะโอกาสก็ยังมีอยู่นะคะคนราศีพฤษภยังเดินมาเป็นปทุมเกณฑ์เนื้อหอมเป็นเกณฑ์ของคนเนื้อหอมอยู่นะคะ แต่ ก็เสี่ยงน้อยลงนะคะ จะ มีความสำเร็จ จะสมหวังในเรื่อง เกี่ยวกับ การเงินเงินมาจากงานเงินมาจากการเดินทางเงินมาจากการติดต่อการทำงานนะคะถ้าอยากจะมีโชคลาภนะคะ ก็ ซื้อ จากทางไกลนะการติดต่อการโทรศัพท์การ ส่งทาง คอมอย่างเงี้ยนะคะทาง โทรศัพท์ได้นะคะต่อไปคนกรกฎในงวดวันที่1นี้ตั้งแต่ดาวราหูย้ายเนี่ย รู้สึกว่า จะมีโอกาสมีโชคก้อนใหญ่ กว่าใครนะคะ เพราะว่าดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพลาภะส่วนดาวลาเจ้าเรือนลาภะก็ยังมาทับลัคนาอยู่ ยังได้เป็นปทุมเกณฑ์เขาบอกว่าได้แน่ๆได้ชัวร์ๆนะคะคนกรกฎ นะ ตัวเองยังได้เดินมาเป็นในวันนั้นน่ะจะมีชื่อเสียงนะคะจะมีชื่อเสียง แล้วแถมยังมีคู่มิตรใหญ่มาช่วยมาร่วมแจม นะส่วนการเงินนะคะมาอยู่ที่สหัชชะอาจจะมีการติดต่อซื้อทางไกลทางญาติพี่น้องการเดินทางการไหว้พระทำบุญ จะ ให้ คนกรกฎมีโชคก้อนใหญ่นะคะ ต่อไป คนลัคนาราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์ตัวเองมาอยู่ที่กระดุมพระนะคะกระดุมพระมาอยู่ที่สหัชชะรู้สึกว่าเป็นห่วงนะคะอาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่อง เงินทองกับญาติพี่น้องนะ ก็ควรจะ ทำบุญให้มาก ทำบุญให้มากนะคะ อาจจะลดการ กำลังเรื่องซื้อน้อยลงนะคะสำหรับคนราศีสิงห์ในงวดวันที่1นี้ค่ะ มาที่กระดุมพระอย่างน้อยก็คือก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ต่อไปคนลัคนาราศีกัน อยากจะบอกว่าคนลัคนาราศีกัน มีโอกาส เยอะมากติดอันดับเหมือนกัน กับคนลัคนาราศีกรกฎในวันที่1โอกาสโชคดีตัวเองเดินมาอยู่ที่การเงิน ดาวโชคลาภก็มาอยู่ที่การเงินส่วนดาวการเงินไปอยู่ที่ลาภะนะคะ จัดให้หนักด้วยนะคะอย่าลืมทำบุญนะ มาจาก รถมาจากบ้านนะคะมาจากการเปลี่ยนแปลงมาจากที่เดิมๆหวยตัวเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เคยซื้อค้างไว้ที่ผ่านมานะคะ จัดให้หนักแต่อย่าลืมทำบุญด้วยนะคะคนลัคนาราศีกันอันนี้ชัวร์นะคะได้แน่นอน ที่อาจารย์พูดถึงการพยากรณ์นี้หมายถึงลัคนาเท่านั้นนะไม่ใช่ราศีนะคะลัคนาหมายถึงการเอาเวลาเกิดมาคำนวณ นะ เอาวันเดือนปีเกิดใช้5อย่างมาคำนวณ อาจารย์ไม่ได้ใช้ราศีนะคะถ้าใช้ราศีอาจารย์กลัวมันไม่ชัวร์ มันเป็นภาพรวมที่กว้างมากนะสำหรับสูตรของอาจารย์นะคะต่อไปคนลัคนาราศีตุลนะคะวินาศมากุมลัคนาสุภะมากุมนะคะ นะ แล้วก็เจ้าเรือนกัมมะมากุมลักนะคะ ตัวเองก็ไปอยู่กัมมะนะคะเป็นราชา ส่วนเจ้าเรือนลาภะ ก็มาอยู่วินาศนะคะก็ให้เบาๆลงหน่อยนึงนะเบาๆลงหน่อยนึงหมั่นทำบุญเยอะๆหมั่นเดินทางไปปฏิบัติหรือ ไปปล่อย สัตว์นะคะ ปล่อยสัตว์ให้ชีวิต ชุบชีวิต สัตว์ของคนอื่น ชีวิตคนอื่นนะคะจะช่วยหนุนนำให้เรา ดีขึ้นนะคะงานจะเยอะคนราศีตุลงานเข้านะคะต่อไปคนราศีพิจิกมาแล้ว LL คนราศีพิจิกนะคะ ดวงได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์สำหรับคนราศีพิจิกส่วนเรื่อง ตัวตนตัวเองก็เริ่มเมาแล้วนะคะเมาอะไรเมางานเยอะงานเข้านะคะในเรื่องการเงินก็ยังได้อยู่นะก็มีโอกาสเสี่ยงได้เหมือนกันสำหรับคน ราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิก มาจากเพื่อน เพื่อนแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ แล้ว ต่อไปลัคนาราศีธนู ธนูก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะธนูก็มีสิทธิ์ลุ้นเจ้าเรือน มรณะมาอยู่ที่ลาภะ อาจจะมีโชคลาภจากทางไกลจากการที่เราทำบุญจากการที่เราตั้งปณิธานเอาไว้นะ มีส่วนช่วยนะ เงินที่เดิมๆที่เคยได้ก็ยัง ได้อยู่นะคะยังเป็นของเราอยู่นะคะต่อไปคนลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรถ้าอยากได้ตังค์นะคะก็หมั่นทำบุญไปไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางหมั่นปฏิบัตินะคะ ก็มี โอกาสก็ไม่ได้มากนะคะก็เสี่ยงให้น้อยลง ส่วนคนราศีกุมนะคะราศีกุม ซึ่งเป็นเสาราหูกุมมีโอกาสนะคะมีโอกาสได้ มีโชคมีลาภนะคะแต่ต้องไปทำบุญปล่อยสัตว์ปล่อยชีวิตสัตว์นะไปที่วัดนะคะล้างขัดทำความสะอาดห้องน้ำขัด ดูแลหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บ้านของเราเพราะว่ามีดาวพระเกศมากุมลัคนา ในช่วงนี้นะคะในช่วงวันที่1ด้วยส่วนลัคนาราศีมีนนะคะ มีนนะ แน่แน่นอนนอนความการเงินก็ยังมีอยู่ยังใช้ได้อยู่แต่ มีก็เข้ามาแล้วก็มีออกไปนะคะส่วนตัวเราก็ยังอยู่ในที่ ได้มาจากหน้าที่การงานซะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสเสี่ยงก็ อย่ามากแต่ต้องทำบุญให้เยอะนะคะ การที่เห็นแต่ละคนบางทีนะดวงในดวงในพื้นดวงอ่ะไม่มีโชคลาภแต่เขาทำบุญแต่ดวงในพื้นดวงเดิมมีโอกาส มีโชคมีลาภ ก็ ถ้าทำบุญเยอะๆอธิษฐานขอ ก็จะทำให้เราสามารถสำเร็จสมหวังในสิ่งที่เราปรารถนาได้นะคะ นะ ก็คือ พอมาจัดอันดับนะคะ ที่ จะมีอยู่3ลัคนา4ลัคนาพอนะคะ กรกฎ กัน แล้วก็พิจิกแล้วก็ กุมนะคะ มีโอกาสมีโชค ลาภมาก ในงวดวันที่1ตุลา นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะส่วนที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็คือโล่นะคะ โล่ที่ทีมงาน ของ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ได้รับโล่กันทุกคนนะคะ รับที่ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นมูลนิธิครูของแผ่นดิน นะคะมอบโล่ให้ในฐานะผู้ประพฤติตนตามแนวทางศาสตร์พระราชารางวัล คุรุชนคนดีสนองราชนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ประธานมูลนิธิที่มองเห็นหรือเล็งเห็นความสำคัญของพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะส่วน อาจารย์ณัฐก็ได้มีโอกาสได้รับขอโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยนะคะ ร่วมทำบุญกันด้วยสร้างพระศิวลีนะคะใคร ก็อนุโมทนานะคะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ นะ ที่ผ่านมา ทั้ง12ราศีนะคะ ใครไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอาจารย์ณัฐดูลัคนาราศีไม่เข้าใจ ก็ ถ้าอยากจะทราบอาจารย์ณัฐ สามารถติดต่อมาได้ ยังรับพยากรณ์รับดูดวง รับให้คำปรึกษา ท่านในทุกๆเรื่องนะคะ แม้กระทั่งเรื่องฮวงจุ้ยที่บ้านก็ได้นะคะถ้าอยากรวยอยากดีอยากเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ส่วน อีกเรื่องหนึ่งนะคะขอบอกบุญ ผ่าน FC คุณผู้ชมที่อยู่ ทางชมเราอยู่ของทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์อันนี้เป็นบุญของ อาจารย์ณัฐนะคะ ที่วัด โดนโอกวัดโดนโอก หรือชื่อเต็ม ชื่อวัดสามัคคีธรรมารามนะคะ บ้านหนองบัว นะคะ วัดศรีธรรมารามหรือบ้านโดนโอกนะคะตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตั้งกองกฐินวันที่24นะวันที่25ก็ทอดนะคะ จุดประสงค์ของพระ ครูท่านก็จะสร้างอนามัย แบ่งพื้นที่ ในวัดสร้างอนามัยรักษาคนชาวบ้าน จะได้ อยู่เดินทางไม่ไกลไม่ลำบาก เกิดปัญหาอะไรสามารถ เดินทางใกล้ๆได้ช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะใครที่มีจิตศรัทธาร่วมบุญร่วมกุศล สะสมบุญในชาตินี้และชาติ ต่อๆไปด้วยจะทำให้เรา มีสุขภาพที่แข็งแรงเจริญรุ่งเรือง ไปที่ไหนก็มีแต่คนช่วยเหลือ มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูสุขภาพจะได้แข็งแรงร่ำรวยนะคะเป็น ผู้ให้นะคะ สิ่งที่เราทำก็จะหนุนนำนะคะถ้าใครมีจิตกุศลที่ก็ติดต่อมาที่อาจารย์ได้เลยนะคะ อาจารย์ณัสฐ์พลิกชะตานะคะ นะคะ เบอร์โทร 063 649 6566 ID 0954691499 นะคะ เป็นกระชั้นชิดมากนะคะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหากำลังดำเนินการ อยู่นะคะตอนนี้ที่จะ ทำซอง นะ อย่าลืมนะคะวันที่ 24 25 ตุลา 2563 อันนี้ก็คือบอกบุญกันนะ เผื่อจะได้โชคดีในงวด ที่จะถึงนี้หรืองวดต่อๆไปหรือตลอดปีตลอดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ อาจารย์ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เจอกันในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าใครเข้ามาเพิ่งมาเจอ ถ้าชอบ จะมี ความรู้จะให้ความรู้ให้คำแนะนำท่านผู้ชมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สามารถที่จะ ทำให้สิ่งไหนที่เป็นคุณประโยชน์ต่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เพราะทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์พร้อมที่จะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะส่วน ของ เรื่องการแก้ของแต่ละอาจารย์แต่ละท่านนะคะของอาจารย์ต่ายก็มีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ท่านจะมาแนะนำเองส่วนของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นยันนะคะ ยันอันนี้ส่งถึงบ้าน199 บาทนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจอาจารย์ท่านไหนแก้แบบไหนก็ติดต่ออาจารย์ ตามเบอร์โทรตาม ID Line นะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ขอให้ กดติดตามทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ขอให้ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะขอ แค่นี้ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ